ชีวิตมหาลัยมันไม่ได้ง่าย
เรายึดช่องนี้แล้วแหละ เมื่อกี้ยายแขนทักว่ามีนเป็นพี่คณะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วใน channel meenisery นะคะ ตอนนี้มินอยู่ที่ตึกอาทิตยาธรก็คือหน้าตึกมหิดลอินเตอร์เลยมินจะมาทำคลิป 1 วันเด็กอินเตอร์เขาทำอะไรบ้าง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสอบแล้วก็จะแบบมีไปลงไปเรียนไปสอบอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ เดี๋ยวมินจะไปดูแคนแคนเหมือนเป็นแสดงละครเวทีอะไรเงี้ยแล้วมินก็จองที่นั่งไว้เรียบร้อยแล้วมินก็จะเอาคำพูดของคนในแฟนเพจของมินที่มินเอาไปพิมพ์ใน YouTube Facebook แล้วก็ใน IG ว่าอยากให้มินไปบอกอะไรกับแคนแคนก็เดี๋ยววันนี้จะไปพูดกับแคนแคนมาดูกันว่า reaction จะเป็นยังไงนี่รถกอล์ฟรถกอล์ฟเอ้ยรถกอล์ฟไปแล้ว อันนี้ก็เป็นรถกอล์ฟของ MUIC นะก็จะมีฝรั่งอยู่
When I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what
อุ้ย อธิการบดี เมื่อกี้เจออธิการบดีของ MUIC ด้วยอะตกใจมากทำตัวไม่ถูกเขาดูมีภูมิฐานมากค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาสัมภาษณ์น้องบีมนะคะ มาในคอนเทนต์อะไร น้องบอกน้องดู channel เราด้วยอะไปดูอะไรมาแบบ น้องบอกว่าสนุกมากดีใจมากเลย ก็ที่มาด้วยตากล้อง bye bye กล้องหน่อยค่ะ <laughs> เออกินอยู่ถ่ายทำไม เออกับพี่
สวัสดีครับ XIS นะครับ อดีตเรียนการโรงแรมนะครับ ก็ได้ทำครัว Food and Beverage Housekeeping แล้ว Front Office เราก็จะได้รู้ว่าแบบแผนกไหนที่เราชอบเราสนใจ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็คือตอนนี้มีนกำลังจะขึ้นไปเรียนใช่ป่ะแต่ว่าตกใจมากก็เลยแบบมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูก่อนคือแบบไม่รู้แบบเด็กมาจากไหนเยอะแยะน้องๆมาทำอะไรคะวันนี้
มอบตัวแล้วก็ตรวจสุขภาพ ไปดูช่องพี่ด้วย
เฮ้ย
meenisery
ติดตามยังติดตามยัง
กดแล้วกดแล้วกด sub แล้ว
เฮ้ยขอบคุณค่ะดีใจอุ้ยเจอคนติดตามด้วยอ่ะเดี๋ยวสู้ๆนะคะ เดี๋ยวไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเก็บของเตรียมตัวไปเรียนก่อนแล้วค่ะ คนอื่นอาจจะตกใจแบบแบกอะไรมาเรียน <laughs> หนังสือเยอะไต้ฝุ่นถ่าย vlog 1 วันจะได้ฝุ่นด้วยอ่ะ
พวกเราช่วงนี้เจอกันบ่อยนะ
เหมือนมาทุก vlog นะคนนี้เจอประจำบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปเรียนก่อนแหละ เรียนชั้น 3นะ
There was something going on, that shade of doubt.
นี่ข้างๆจะเป็นระเบียงแบบค่อนข้างสวยมุมนี้ก็คือเป็นมุมที่มีเคยมาถ่ายวีมหิดลแล้วก็ที่เดียวกับที่พี่เชอปางสัมภาษณ์ด้วยเป็นมุมที่ประทับใจมาก
Hanging round that old.
ขอตัวไปเรียนก่อนแหละเพราะว่าห้องเรียนอยู่ด้านหน้า ผิดเก้าอี้ สรุปเรามาเร็วเรามาทันเวลาเย่ก็เดี๋ยวไปเรียนก่อนเลย คือตอนนี้มีลงมาที่ canteen แล้วเพราะว่ามันเบรกใช่ไหม
Hanging round that old.
อันนี้ก็เพื่อนก็กำลังไปต่อแถวอยู่สวัสดีชื่ออะไรอ่ะ
อะไรวะอะไรเนี่ยเจ้า กินผักวะ
'Cause darling, there is nothing.
คุยต่อไม่ใช่อ่ะ
บีบีนะคะ อยู่ตรงตึกเก่าเรามีเมนู
เฮ้ยเขาขายเก่งมากเลยอะ
เคอรี่โอหมูไลฟ์อร่อยมาก
นำแก้วมาเองลด 5 บาทนะครับผม
เฮ้ยรักโลกด้วยอ่ะ
MUIC ไม่ได้มีดีแค่นี้นะคะ เขาอยากส่งเสริมให้นักศึกษาทำงานอย่างเป็นมืออาชีพ
ซูมไปใกล้ๆเอาใกล้กว่านี้เอาใกล้กว่านี้
บ๊ายบายรีบกินข้าวก่อนเดี๋ยวต้องไปเรียนละ
A few moments later.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตึก MUIC เราก็จะมี 7-Eleven ด้วยเซเว่นของ MUIC มันจะปิด2ทุ่มนะ ก็ไม่ได้แบบเปิด 24 ชั่วโมงนะ แต่ก็สะดวกสบายแล้วแหละ วิ่งอะไรตลอดเวลา คลิปคอมที่แล้วก็วิ่งนะคะ วันนี้ก็วิ่งอีกเพราะเราจะเข้าเรียนไม่ทันค่ะ
So there you are, that sums up taste the umbrella of Coca-Cola and this.
บรรยากาศการเรียน Global Marketing เป็นโต๊ะนั่งเป็นกลุ่มก็จะ discuss กับเพื่อนได้ อุ้ยตายแล้ว อยู่ดีก็มี mini heart โผล่เข้ามาในกล้อง ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เลิกเรียนแล้ว
About the way we used to be. When I think about the things you took from me, I know that I am so
เฮ้ย อุ้ยโดนแกล้งอ่ะ
meenisery ปลิงคือตอนแรกอ่ะมันมีคลิปก่อนหน้านี้ไง แต่ว่า meenisery บอกว่าจะไม่เอาลง
ว่าเขาเห็นว่าเจ้าจะมาออกก็เลยตัดทิ้งเลย
อะไรเนี่ยทำไมเราเป็นตัวสำรอง
เอาวิ ตัดพงตัดพออ่ะ คือตอนนี้เราเลิกเรียนแล้วใช่ไหม เราจะไปอ่านหนังสือกันที่ co-working space มันมีที่อ่านหนังสือเยอะดี เด็กๆก็มาจองห้องได้
When I look at what I've done, now that we're apart. When I look at what I've done, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong.
โอปอสวยกว่าเราอะดูดิ
ไม่อ่านหนังสือค่ะมันก็ ทำไมมึงออกมาแล้วอยู่ไม่อ่านหนังสือ
นี่อันนี้ก็เป็นหน้าตาของงานที่มีกำลังทำอยู่ กำลังทำเรื่องสกินแคร์มีก็ต้องทำ research แต่ละประเทศ
Your love was cold, heart made of stone.
มันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไร ที่นั่งไข่อะคือบางทีมินก็มานอนตรงนี้เหมือนกันนะมันสบายดีมันแบบ ตัดขาดจากโลกภายนอกอะคืออย่างนี้แล้วก็แบบหลับไปเลย นี่ แต่ว่าเราไม่ได้จะมานอนเราจะไปอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นเราว่าไปอ่านหนังสือกัน ทำไมวันนี้หล่อแล้ว
หล่อทุกวันเลย
มี moment แบบนี้ด้วยเหรอ
มีครับ
ปกติที่เห็นคือแบบไม่ทำการทำงานเลยนะ
ดีเป็นคนตั้งใจทำงาน
โอ้โห
เห็นในไอจีอะไรที่น้องบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจจากพี่มีนใช่ป่ะเพราะเขาที่นี่พี่ว่าดูผิดช่องอะ
อะไร ก็จะมีห้องเงียบว่ามันอ่านหนังสือดีมากแล้วมินชอบนั่งอ่านห้องนี้มากเดี๋ยวพาไปดูไปกันหน้าก็เขียนชัดเลยว่า no food no drink แล้วฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้อง discussion ก็คือเห็นป่าวว่าจะมีโต๊ะมีทีวีนั่งคุยงานกับเพื่อนๆได้ส่วนฝั่งนี้ก็คือจะเป็นห้องเงียบเนี่ยเขาจะไม่คุยกันเลยนะเดี๋ยวมินจะพาเข้าไปดูห้องในไปเข้าไปกัน
Something going on, that shade of doubt hanging around. That old.
3 hours later.
คนตอนนี้มินก็นั่งอ่านหนังสือมาเรื่อยๆตั้งแต่มีคนเยอะจนตอนนี้ในห้องคือเหลือมินอยู่แค่คนเดียวช่วงนี้เครียดแบบเครียดมากอ่านหนังสือสอบทำ YouTube พยายามทำงานกลุ่มให้ทันทำหลายอย่างมากสุดท้ายเราทำออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย ชีวิตมหาลัยมันไม่ได้ง่าย บางทีนั่งอยู่ดีๆเหมือนน้ำตาจะไหลอะเราอาจจะเครียดมากเกินไป
A few moments later.
ตอนนี้คือมาที่ตึกเก่าแล้ว แล้วก็อยู่หน้า auditorium ซึ่งเป็นที่ที่มันจะมีการแสดงดราม่าก็คือ The Cinderella ช็อกทำไมคนเยอะขนาดนี้
Hanging around that old.
ครับจะมาดูใครครับผม
มาดูแคนแคน
แคนแคนแสดงเป็นตัวอะไรวะเขาบอกว่าเป็นตัวหลัก
รู้เปล่าแคนแคนแสดงเป็นใคร
แม่มดปะ
ไม่รู้
มันเรียกว่านางฟ้าแม่ทูนหัว
เราจะได้คุยกับแคนแคนไหม
ถ้าเสร็จปุ๊บก็ดิ่งเข้าไปหาเลย แคนถ่ายรูป
อันนี้ไม่ได้มีแค่แบบเด็ก MUIC ป่ะ มีคนนอกด้วย
แฟนคลับแคนแคน
ใช่น่าแฟนคลับพี่แคนแคนเอ้ยไม่ใช่แฟนพี่แคนแคนอะไรแคนแคนโอ้โหโชว์บัตรโชว์บัตรก่อน ทำอะไรกัน เราต้องคุยกันก่อนเนอะนี่อันนี้ก็จะเป็น หน้าปกใช่ป่ะซินเดอเรลล่าแล้วก็จะเป็นนี่เป็นชื่อนักเรียนผู้สนับสนุนหลัก แล้วเทอมที่แล้วเขาก็มาดูไต้ฝุ่นด้วย
เป็นตัวร้ายเลยนะ
เฮ้ยบอกก่อน process ทำยังไงแบบ
ซ้อมกันเองเลยนะ และทีนี้ค่อยมาโชว์อาจารย์ ตอน week ท้ายๆ เรื่องอะไรทุกอย่างต้องไปทำเองหมด เต้นอะไรเงี้ย
เด็กคิดเองหมดเลย
เด็กคิดเองหมดเลย
I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me,
อันนี้คือที่นั่งซีคือที่นั่งเราเอง
much better
ดีใจเพราะว่ารอบนี้ได้นั่งหน้า ครั้งที่แล้วได้นั่งแบบอยู่หลังๆเลยอะเขาบอกว่าจะเริ่ม6 โมง แต่ว่าคิดว่าอาจจะเลื่อนเพราะว่ายังมีคนรออยู่ด้านหน้าแบบเยอะมาก 6:30อะไรอย่างงี้ป่ะ ก็ไม่รู้อันนี้ก็คือเดาแคนจะมาออกช่วงไหน แล้วก็จะมาแสดงเป็นอะไรเดี๋ยวลองมาถ่ายกัน
The prince is giving a ball. Chocolate and cheddar, chocolate and Macy's.
Falling to pieces. Oh, I would. Impossible for a plain yellow pumpkin to become a golden carriage.
Really hard when I look at what I've won, I've come so far.
Oh, before my father passed away, I promised him that we'd stay together as a family. <gasps> Cinderella, everything starts with a wish. You're right. It's impossible. <laughs> Impossible for a plain yellow pumpkin to become a golden carriage. Impossible for a plain country bumpkins and a prince to join in marriage. And for white mice we never for white horses. So for the road and feel dirty of courses. Impossible. But the world is full of zanies and fools who don't believe in sensible rules and won't believe what sensible people say. And because this stop and you idols keep building up impossible, impossible things are happening every day.
Your love was cold, heart made of stone. But I'm just
Impossible, hope impossible things are happening every day.
Heart made of stone. But I'm just fine, I'm gonna shine. I'm alright, alright.
Are there any other women in the house?
Oh, one more. Move over. Move over. Happily ever after. The dream that you wish will come true.
I'm celebrating my liberation. I'm moving strong, I'm moving on.
เฮ้ยจริงๆก็ประทับใจนะแบบแคนแคนก็เล่นดีแล้วก็แบบเล่นเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัว <laughs> ก็จะต้องแบบมีความฮาๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มัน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 
ใครยังไม่ดูคลิปที่ไปสัมภาษณ์แคนแคนก็กลับไปดู
เรียกยอดวิวเรียกยอดวิว <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายรูปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับแคนแคน two shot แบบนี้ไม่มีแล้วนะครับ <laughs> อุ้ยแฟนคลับเพียบเลยดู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 เอาดิเอาดิ
My liberation.
Family and Friend อยู่พี่
เวลาที่ดราม่าจบมันก็จะแบบโหวกเหวกไวๆอย่างนี้ แล้วก็คือก็สามารถไปถ่ายรูปกับนักแสดงทุกคนได้นี่คนมาคอมเมนต์ ถามว่าเราจะพูดหมดไหมมันเยอะมากเลยอะถึงพี่แคนแคนจะคิดว่าพี่สวย แต่ผมว่าพี่น่ารักและหล่อนะคะ เดี๋ยวนะ ผมว่าพี่น่ารักและหล่อนะคะ
ใช่
<laughs> น้องพูดนะคะ แต่น้องบอกว่าผมงงค่ะขอ
คณะใช่ไหมคณะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เลยนะ
มีนค่ะ ชื่อมีนที่เคยทำวิดีโอกับแคนแคนด้วย
ใช่ใช่
ใช่จำได้เหรอคะอุ้ยเอ้ยนี่คุณยายแคนแคนเหรอคะโอ้สวัสดีค่ะนี่คุณยายแคนแคนจำเราได้ด้วย
ยายดู ค่ะ
เอาค่ะ
I'm moving strong, I'm moving on.
เมื่อกี้ยายแคนแคนทักว่ามีนเป็นพี่คณะซึ่งเป็น พี่ที่ทำคลิปกับวีมหิดลปะรายการอิงลั่นวีมหิดลแต่ว่าไม่ใช่นะคะ ก็อันนี้มีนช่อง meenisery ค่ะ แต่ก็ดีใจที่แบบเขาจำหน้าเราได้ไง
Think about the way we used to be. When I think about the things you took from me, I know that I am so
ไม่ถ่ายรูปกันแน่หรอคะ
much better, better off. When I look at what I've done, come so far. I know I'm so much better.
แคนแคนมาแล้
ฮัลโหล อันนี้คืออัดอยู่ใช่ไหม
ว ใช่วิดีโอ
เรายึดช่องนี้แล้วแหละ
เออใช่มีคนทักมาถามแบบแคนแคนซื้อช่องนี้แล้วหรือยัง
ไม่ได้ซื้อไม่
Think about the way we used to be. When I think about the things you took from me, I know that I am so.
เขาอะเข้าไปเขียนในเพจใช่ไหมว่าเดี๋ยวเขาอะจะมาเจอแคนแคนแล้วก็แบบเอ้ยมีอะไรจะฝากบอกไหมวันนี้ต้องมาบอกแคนแคนเอ
อ๋อ โอเคไม่เร่งนะไม่เร่งนะไม่รีบนะเพื่อนรออยู่นะไม่รีบเลย
อ เออไม่เร่งไม่เร่งไม่เร่งเออเออได้ได้ ขอสั้นๆขอสั้นๆถึงพี่แคนแคนจะคิดว่าพี่สวย
รอเล่นรอเล่น
แต่ผมว่าพี่น่ารักและหล่อนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแบบให้ดูแลสุขภาพช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อย
อ๋อเนี่ยเสียงแหบแล้วเนี่ย
<laughs> เออเมื่อกี้ไปแสดงมาเหนื่อยไหมเป็นไงบ้าง
น้ำมูกแบบพูดอยู่น้ำมูกจะไหล
เออก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบคิดถึงแคนแคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะยังสุขภาพดีอยู่
อืมแล้ว
แค่แอร์มันหนาวทีนี้
<laughs> ก่อนมาแสดงนี่ฝึกหนักปะ
เฮ้ยจริงๆโชว์เนี่ยมันถือว่าสั้นมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าวิชา EC ใช่ไหมเทอมหนึ่งมี3 เดือนทุกอย่างเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมาก
เดี๋ยวมา
ก็หนักอยู่
แต่เมื่อกี้เล่นดีมากอะแบบว่าตลกด้วยแบบว่าแบบแอะอย่างงี้เออน่ารักน่ารักมากก็แบบยินดีด้วยแบบว่า
อ๋อ นิดนึงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยโอเค
ช้าช้า โอเคไป
บ๊ายบายแบบมีคนเข้ามาเขียนแบบแคนยึดช่องหรือยัง ก็จะเรียกว่ายึดหรือยัง ก็วิดีโอที่ผ่านมา ก็มีแคนมาประมาณแบบ 4-5 วิดีโอแล้วนะ ก็อย่างที่บอกที่เคยทำ Q&A ไปว่าแบบเราก็ชอบเพิ่มจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งวันทำอะไรบ้าง แล้วก็มีกิจกรรมเยอะมากวันหนึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นไป นี่เขามากันจากศรีราชเลยเนี่ย ไม่ลงไม่เรียนแล้วหมอ
ไปเรียน
อ๋อ เดี๋ยวค่อยกลับไปเรียน
10 โมง
พรุ่งนี้สอบ8
ตามนั้น
รอติดตามคลิปพี่มีนมิสซิรี่ต่อไปนะ
อุ้ยมีคนช่วยโปรโมทสบายแล้วเดินไปเอาแล้วบ๊ายบายมีคนช่วยโปรโมทแล้วไม่ใช่
ต่อไปปริญญาของพี่เชอร์ไง
ต้องรอติดตาม ใครจำมีนได้ก็เข้ามาทักกันได้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ meenisery นะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
3 days later.
ป่วยมากคืออ่านหนังสือจนปวดหัว แต่ว่าไม่ได้เพราะว่าต้องทำงานต่อแล้วช่วงนี้ก็แบบเป็นช่วงสอบ หยุดไม่ได้ค่ะ รู้สึกเป็นไข้ด้วยก็เลยติดไว้อย่างนี้แล้วก็ทำงานไปด้วย
One week later.
สภาพไม่ไหวแล้ว คือแต่ละคนซื้อแบรนด์ซื้อเป๊ปซี่กันคนละขวด
สอบแล้ว
ดีดทั้งเลย ช่วงสอบพี่ก็ไม่มีแรง